สวัสดีครับ พระสมเด็จที่มาให้ชมและศึกษาร่วมกันในคลิปนี้ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ พิมพ์นี้ค่อนข้างจะพบเจอน้อยนะฮะ พิมพ์ฐานคู่ลักษณะของพิมพ์ทรงก็มีฐานที่ตีเป็นเส้นคู่นะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ ตรงนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ แล้วก็ฐานตรงกลางหรือฐานสิงห์ก็คู่นี้นะฮะ นี่เป็นฐานบัว แล้วก็นี่เป็นหน้าตักนะครับ องค์นี้มีค่ากรุแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็นค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ก็เลยทำให้มองเห็นเส้นสายต่างๆไม่ค่อยชัดเจนนัก อีกทั้งพิมพ์ฐานคู่การแกะพิมพ์ค่อนข้างจะไม่ลึกมากนะครับ ที่เรียกว่าเป็นพระกรุใหม่ก็คือจะมีตาปั๊มเป็นตาวัดนะฮะ ปั๊มอยู่ด้านหลัง ตาวัดใหม่อมตรสนี้นะถูกปั๊มตาไว้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหลังจากพระได้ถูกนำออกมาจากกรุอย่างเป็นทางการ โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ พระในเจดีย์ทั้งหมดตามบันทึกประวัติศาสตร์นะฮะที่ได้เขียนไว้ว่าบรรจุอยู่ในเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณนะฮะดังนั้นเมื่อเปิดกรุออกมาก็ย่อมมีพระที่ยังมีสภาพสมบูรณ์อยู่เป็นจำนวนมาก แต่ที่เราเคยได้ยินหรือเคยได้อ่านในหนังสือพระต่างๆทั่วไป ก็บอกไว้ว่าปรากฏพระที่มีสภาพดีแค่ สองพัน กว่าองค์นะครับ องค์นี้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะ ผิวเป็นผิวของกระเบน เส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นการเซตตัวด้านหลังนะฮะ ปั๊มตาวัดใหม่อมตรสไว้ สีของตาปั๊มออกไปทางสีแดงนะครับ ตามขอบก็มีการเซตตัวไม่ใช่เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีปูนงอกขึ้นมาด้านบน มาดูด้านข้างกันครับ ตามรอยปีรอยแยกนะฮะ จะมีขี้กรุฝังติดอยู่ เส้นสายด้านในจะเห็นการเซตตัวของเส้นซุ้มชัดเจนนะฮะ ดูรูปด้านข้างแบบนี้จะเห็นฐานที่เป็นเส้นคู่ค่อนข้างจะชัดเจนกว่ารูปหน้าตรงนะครับ ด้านหลังองค์พระมีตาวัดปั๊มไว้ผิวก็เป็นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ คราบกุจับติดบางๆนะครับ เส้นสายของน้ำหมึก ค่อนข้างจะเล็กคมชัดพอสมควร สีของหมึกก็เจือจางลง เนื่องจาก เป็นพระที่มีอายุ ที่ ออกจากกรุ ในปีพศสองพันห้าร้อยแล้วก็ถูกปั๊มตาไว้ มาจนถึงในปัจจุบันนี้ก็หกสิบกว่าปีนะครับ ด้านหน้านะฮะเนื้อพระแห้งสนิทนะครับ เนื้อออกไปทางสีขาวเหลืองนะครับ ที่กรุ จะสังเกตเห็นว่าเป็นลักษณะของดินมาจับติดอยู่ ประเดี๋ยวเราต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูงว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะสังเกตน้ำหมึกออกไปทางสีแดงม่วงนะครับ สีคล้ำๆแบบนี้ เกิดจากน้ำหมึก ปั๊มทับขี้กรุนะครับ เราจะเห็นปูนที่งอกแทรกน้ำหมึกขึ้นมานะครับ ผิวตรงขอบในด้านนี้ ในบริเวณนี้ออกเป็นทาง ผิวหางกระเบน ที่กรุนะฮะ น้ำหมึก มีเศษไม้ใบหญ้าเกาะจับติด พื้นผิวนะฮะมีรอยแตก มีปูนงอกขึ้นมา ตรงนี้เป็นตราเจดีย์นะฮะเป็นรูปร่างของเจดีย์ ภาพนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้านหน้านะฮะจะเห็นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เส้นนี้เป็นเส้นของเส้นซุ้มนะครับ ผิวตรงพื้นคูหาจะสังเกตเห็นว่าปูนงอกขึ้นมาเป็นเม็ดๆเป็นผิวหางกระเบน ที่กรุนะฮะ ก็มีลักษณะเป็นดิน นะฮะ แล้วก็มีเศษไม้ใบหญ้าเกาะจับติดอยู่ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านซ้ายขององค์พระนะฮะตรงนี้เป็นเส้นซุ้มตรงนี้เป็นพื้นคูหาตรงนี้เป็นขี้กลบ เราจะเห็นเส้นของแคนไซต์นะครับ ผิวหางกระเบนต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีสีน้ำตาลของ เอกลักษณ์ของพระกุบางขุนพรหมนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากสภาพแวดล้อมและเกิดจากน้ำมันตังอิ้วนะครับ บริเวณด้านนอกซุ้มนะฮะด้านบนด้านขวาขององค์พระ ผิวมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน เส้นฐานล่างสุดนะเป็นเส้นคู่ เป็นที่มาของพระพิมพ์ฐานคู่ ตรงนี้เป็นด้านขวานะครับ ตรงบริเวณเส้นฐาน นะฮะ ตรง กลาง ก็ยังตีเป็นเส้นคู่นะฮะ ที่กุจับติดนะฮะเป็นลักษณะของขี้ดินนะครับ มีสีสันที่แห้งสนิทนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ตรงนี้น่าจะเป็นหัวเข่าด้านขวานะครับ ข้างบนนี้เป็นวงแขน ภาพนี้เป็นหัวเข่าด้านซ้ายนะฮะไม่มีเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นวงแขน ตรงนี้เป็นขี้กรุ หน้าอกนะฮะเล็กใกล้เคียงกับพิมพ์ เส้นด้ายนะครับ วงแขนก็ตีโค้งเช่นเดียวกัน พระพักตร์หรือใบหน้ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ มีลักษณะของตุ่มพระกันปรากฏให้เห็นนะฮะ ตรงนี้เส้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นพระกันหรือเปล่า ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ สังเกตสีน้ำตาลของน้ำมันตังอิ้ว ปรากฏให้เราเห็นนะฮะ เนื้อ ก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ช่วง ลำคอ กับหน้าอกนะฮะค่อนข้างจะห่างนะครับ การ โฟกัสภาพค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าพื้นที่ พื้นผิวมีความสูงความต่ำต้องคอยปรับโฟกัสตลอดเวลา ที่กูจับติดนะฮะแล้วก็มีปูน งอกขึ้นมาแทรกเกาะไว้ มีลักษณะของขี้ดินขี้ทรายปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มีพวกเศษถ่านด้วยนะฮะ นี้ มีรอยแตกซึ่งเกิดจากธรรมชาติของพระสมเด็จ ธรรมชาติของเนื้อปูนปูนเปลือกหอย เส้นสายต่างๆนะฮะค่อนข้างจะเล็กคล้ายๆกับพิมพ์เส้นด้าย เส้นของฐานจะตีกันเป็นคู่นะฮะ เป็นที่มาของ พิมพ์ฐานคู่ ชัดเจนนะฮะลักษณะแบบนี้ พิมพ์นี้นะฮะค่อนข้างจะพบเจอน้อยนะครับ แล้วก็ลักษณะของพิมพ์ทรงนะฮะเนื่องจาก เป็นพิมพ์ที่มีการแกะพิมพ์ตื้นนะฮะ ก็ทำให้เส้นสายต่างๆไม่ค่อยจะชัดเจน ขาดความงดงามแต่ว่า ถ้า จะพูดถึงในแง่ของพุทธศิลป์ เฉพาะองค์ของพิมพ์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่มี ความงดงามคลาสสิกนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะฮะ อันนี้เป็นมุมด้านบนนะครับ จะสังเกตว่ามีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีปูนงอก มีขี้โกฝังติดตามรอยแยกนะครับ พื้นผิวนะมีลักษณะผิวหางกระเบน ปูนงอกขึ้นมาเป็นก้อนเป็นเม็ดนะครับ คราบกรุก็จับติดพองามนะฮะ มีรอยน้ำหมึกปั๊มทับ ติดคราบกรุ สีของน้ำหมึกออกไปทางสีแดงม่วงนะครับ ที่มีสีคล้ำเพราะว่าน้ำหมึก ปั๊มทับติดที่กรุ ตรงนี้ถูกปั๊มตาในขณะพระที่ค่อนข้างจะแห้งนะครับ เส้นสายก็เลยคมชัด มี ปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าพระองค์นี้มีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลักแล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดนะฮะ เวลาเราหยดลงไป น้ำยาจะเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป หรือว่าเป็นพระที่มีอายุถึงยุคนะฮะ น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลม ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะครับ ถือว่าผ่านการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้าต่อนะครับ ตรงนี้พระเกศนะฮะยาวไปจรดซุ้ม พื้นผิวเป็นผิวหางกระเบนชัดเจนนะครับ ลักษณะแบบนี้เกิดจากธรรมชาติสร้างนะครับ ถึงแม้เส้นสายจะมีการเซตตัวมาก แต่ก็ยังเห็นเส้นสายต่างๆค่อนข้างสมบูรณ์ ที่กรุมีสารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นกิ่งไม้ใบหญ้า ขี้ดินขี้โคลนนะฮะ พวกเศษถ่าน เส้นสายมีการเซตตัวชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มเส้นแขนเป็นธรรมชาตินะฮะ ตรงบริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ แล้วก็พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างจะพบเจอน้อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ